สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Arise Crossover นะครับแหมในที่สุดเราก็หลงมาแบบนี้สักทีนะครับ แล้วก็เล่นไปได้ในระยะเวลาที่เอ่อเรียกได้ว่าประมาณ สอง วันแล้วนะครับอ่ะก็วันเศษๆเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเราเสียเวลาไปกับการ เอ เอฟ เค ซะส่วนมากถ้าจริงๆอยู่ประมาณ หก ชั่วโมงเท่านั้นนะครับวันนี้จะมา guideline ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง End Game เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยส่วนตัวนะครับได้ทำการลงไม่ใช่ลงสิเรียกว่าไป เอ เอฟ เค นะครับอ่าตีเบรุจนได้เบรุแอนจีที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดในเกมรองจากซงจินอูเลยนะครับอ่าจริงๆมันจะมีเป็นตัวซงจินอูด้วยเนาะใน index ตัวนี้นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ลองลงนั่นเองเพราะว่า Double Dungeon มันหายากอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเรามาเริ่มต้นกันตั้งที่ตั้งแต่เลเวลแรกเลยนะครับในการเล่นเนาะก่อนอื่นนะครับเราจะต้องทำความเข้าใจแต่ละส่วนของ map ก่อนนะครับใน map นี้เนี่ยจะมีส่วนหลักๆที่มีแทบทุกเกาะเลยก็คือเป็น Weapon Shop กับในส่วนของเอ่อการเดินทางตัวนี้นะครับจำชื่อไม่ได้แล้วชื่ออะไรวะนี่นะครับเป็น Boat Shop นั่นเองเนาะสำหรับไอ้เรือนะครับร้านขายเรือตัวนี้ก็คือง่ายๆเลยก็คือให้เราซื้อเรือนะครับก็จะมีทั้งเงินนะครับแล้วก็จะเป็นใช้เพชรในการซื้อนั่นเองเนาะวิธีการหาเงินก็คือการฆ่ามอนนะครับวิธีการหาเพชรก็คือการฆ่ามอนเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะโดยการที่เวลาเราฆ่าแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราเป็นเอ่อเอ่อมีให้เรา destroy นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลอง destroy กันสักนิดนึงเนาะ ปึ๊บนี่เลยเห็นไหมนี่จะมี destroy ให้เราได้ได้ gem นั่นเองอ่านี่ก็จะเป็นวิธีน่าจะเป็นวิธีเดียวในการหาเพชรเลยถ้าไม่เติมนะครับอันนี้ บอกไว้ก่อนเนาะ
ร้านบิวกรร้านเติม Robux แท้ถูกกว่าเติมเอง รับฟาร์มเกมต่างๆ หรือใครอยากฟาร์มเพชร ฟาร์มของอีเวนต์จาก Anime Adventure แถมมีตัวละครสุดตึงให้เลือกอีกเพียบ และยังมีบริการอื่นอีกมากมาย ปลอดภัยไว้ใจได้แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องที่ร้านบิวปกรณ์
อีกอย่างหนึ่งคือจะมีเป็น spawn point นะครับ spawn point จะมีแทบทุกเกาะเลยยกเว้นเกาะที่เป็น raid นะครับอย่าง raid ของเกาะเชจูนั่นเองเนาะอันนั้นไม่มี spawn point เนาะส่วน Solo City นี้เป็น spawn point แรกที่เราจะอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเกาะได้โดยการว่ายน้ำไปนะครับแล้วก็ซื้อเรือไปก็ได้เนาะหรือจะเป็นการหาที่ขี่แบบนี้นะครับนี่เนาะอันนี้เป็นที่ขี่ตัวบินอ่ะที่ขี่ตัวพื้นนะครับแล้วก็จะมีการ summon เรือนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับ มาต่อกันที่ Enchant นะครับสำหรับ Enchant ตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีความจำเป็นแต่อนาคตมีแน่นอนนะครับในส่วนของ Weapon เนาะ Weapon เราสามารถเอามาตีบวกได้โดยการใช้ Powder หรือว่า Dust ตัวนี้ในการทำนั่นเองเนาะแล้วก็ใช้เป็น Ticket หรือว่าเป็น gem นั่นเองเราสามารถเลือกได้ทั้งสองอันเลยโดยวิธีการหา Powder Dust ตัวนี้จะหาจาก dungeon นะครับแล้วก็ gem หาจากการฆ่ามอน ticket ก็หาจากการลง dungeon นั่นเองเนาะส่วนวิธีการอัปเกรดก็แค่เอาเอาอาวุธที่เหมือนกันสามอันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะแบบนี้นะครับปึ๊บ ปึ๊บต้องเหมือนกันนะนี่นะครับแล้วก็จะอัปเกรดเป็น rank ต่อไปได้นั่นเองเนาะอ่านี่เป็น rank C จาก rank D นั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ Shadow Upgrade นะครับตัวนี้น่าจะเป็นอะไรที่สำคัญ เกือบที่สุดในเกมเลยนะครับถ้าเราดวงไม่ค่อยดีเนาะคือการที่เรานำเงาที่เหมือนกันทั้งหมดนะครับทุกระดับเนาะตั้งแต่ rank E นะครับ rank D จนถึง rank S เลยนี่และเอามาใส่ไว้ในนี้นะครับถามว่าทำอะไรได้นะครับถ้าเรานำทุกตัวมาใส่ให้เหมือนกันเนี่ยมันจะสามารถทำ แรงเงา rank Double S ได้นั่นเองเนาะตอนนี้เรายังขาดมดอีกหนึ่งตัวนะครับแม่ไม่ได้สักทีก็เลยเซ็งๆนะครับช่างมัน อ่ะนี่นะครับพอเราผสมกันแล้วปุ๊บเราจะได้เป็นตัวเงา Double S แบบนี้นั่นเองเนาะตัวบางตัวถามว่า Double S นะหายังไงเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะอันนี้ขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าเราจะไล่เป็นเอ่อ pattern ไปแล้วกันนะครับเป็น pattern เลยไล่เป็นระดับไปแล้วกันเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของเอ่อจุด checkpoint ตรงนี้นะครับจุด point ของแต่ละอันเนาะนี่เลยนะครับอนาคตก็น่าจะมีเป็นในส่วนของพวก accessory หรือว่า ออฟให้ใส่อีกอันนี้เดี๋ยวรอดูกันเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของการหาเงานะครับอ่ะการ summon เงาเนาะก็คือไอ้พวกนี้นะครับง่ายๆเลยเราแค่เอาตัวละครอ่าไม่ใช่ตัวละครสิเอาตัวเราเนี่ยไปต่อยมอนก่อนถ้าเราไม่มีตัวละครใช่ไหมนี่เดี๋ยวเราเริ่มแรกน่าจะไม่มีตัวเลยนะครับนี่เราก็ถอดของมาแบบนี้เนาะแล้วก็เดินไปต่อยมอนนะครับโดยการคลิกซ้ายแบบนี้นั่นเองเนาะอ่าเราก็กด Arise นะครับโดยอาการ Arise เนี่ยหรือว่าการปลุกตื่นนะครับจะมีโอกาสทั้งหมดสามครั้งนั่นเองเนาะอ่าแต่ถ้าเราปลุกตื่นในสามครั้งนั้นไม่ติดก็คือจะหายไปนั่นเองก็คือการสุ่มนั่นแหละมันคือการสุ่มในการที่เรานำเอา damage ไปฆ่ามอนก่อนนะนำ damage ไปฆ่ามอนก่อนแปะช่างมันนะครับประมาณนี้เนาะถ้าเราโชคดีมากๆพอเนี่ยเราจะสามารถได้รับตัว rank Shadow เนี่ย rank สูงมานั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็มาพูดถึงวิธีการหา rank ระดับสูงนะครับอ่ะวันนี้เราข้ามไปไกลเอ้ยข้ามไปเร็วไหมก็ไม่รู้นะครับอ่ะก่อนไป rank ระดับสูงคือมาดูกันที่ index ก่อนนะครับอ่ะมาที่ Shadow ตัวนี้เนาะซ้ายล่างที่เป็น เจ้าตัว Logo สีแดงตัวนี้ปุ๊บกดมาแล้วนะครับเข้ามาที่ Index นั่นเองนะครับนี่ Index ตัวนี้เนาะ Index เนี่ยมีความสำคัญยังไงบอกเลยว่าเป็นน่าจะเป็นอะไรที่มีความสำคัญมากๆเกือบจะที่สุดในเกมเลยนะครับอ่ะทำไมนะเป็นพวกการหาของเนาะนี่สำหรับ Index เนี่ยจะมีบอกนะครับว่าตัวไหนเนี่ยมันมี damage เท่าไหร่เนาะและเราสามารถหาดู damage ของระดับ Double S หรือว่าระดับ G ได้เลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาไล่ระดับของตัวเงาก่อนนะครับมันจะมีตั้งแต่ E นะครับอ่ะนี่เลยเราพิมพ์ตามนี้เลยนะ rank E นะครับอ่ะแล้วก็ rank D นะครับอ่ะ rank C เนาะอันนี้เรียงตั้งแต่ต่ำไปสูงเลยนะครับแล้วก็ rank B นี่เลยเห็นไหม damage มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่เพิ่ม damage เป็นเท่าตัวด้วยนะครับแล้วก็เป็น rank A นะครับแล้วก็จะมี S นี่เลยนะครับแล้วก็จะเป็น Double S นั่นเองปุ๊บนี้และ rank สุดท้ายที่ตอนนี้เขาบอกว่ามีเฉพาะเบรุกับส่วนของซงจินอูนะครับก็คือ rank G นั่นเองเนาะอ่านี่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาบอกว่ามีแค่ในส่วนของซงจินอูกับเจ้าเบรุนะแต่ว่ามีให้พิมพ์นี้ด้วยก็เลยงงๆนะครับอ่ะช่างมันและความสัมพันธ์ของ rank นี้นะครับจะมีความสัมพันธ์กับเลเวลนั่นเองนะครับอ่ะมันเอ่อมันสืบเนื่องต่อกันเนาะเออ แปลกๆช่างมันนะครับเออตอนช่วงนี้ใช้คำพูดแปลกๆไงไม่รู้นะครับอ่ะสงสัยเบียวไปหน่อยโทษทีอ่ะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลเวลแต่ละ rank ก่อนนะครับว่าทำมีอะไรบ้างนะครับไอ้พี่ครับมันเป็นยังไงครับคือ cap level นั่นเองหรือว่าเลเวลจำกัดของแต่ละ rank นั่นเองเนาะ rank E เนี่ยเลเวลถ้าจำไม่ผิดจะอยู่ที่ห้าสิบหรือเปล่าเราแค่พิมพ์เก้าเก้าเก้าแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะแปะๆก็ได้เนาะอ่ะเจ็ดสิบห้านะครับนี่นี่ก็จะเป็น rank สูงสุดเอ้ยเลเวลสูงสุดของ rank E นั่นเองส่วน rank D นะครับก็จะมีเลเวลสูงสุดอยู่ที่น่าจะร้อยหรือเปล่านะครับ อ่ะนี่เลยร้อยนะครับเห็นไหมนี่อ่ะนี่นะครับเราก็แค่ดูง่ายๆเลยนะจาก rank เท่านั้นเราจะสังเกตได้ว่ายิ่ง rank สูงเลเวลเลเวลจะ cap สูงขึ้นและ damage จะพุ่งไปเยอะมากๆนี่เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ rank B กันบ้างเอ้ย rank C กันบ้างนะครับปุ๊บนี่เห็นไหม base damage อยู่ที่พันแล้วนะครับและเลเวลเนี่ยน่าจะตัดร้อยห้าสิบหรือเปล่าอ่ะเราพิมพ์เก้าเก้าเก้าไปน่าจะดีกว่าเอาร้อยยี่สิบห้านะครับเห็นปะ damage พุ่งไปโคตรเยอะเลยนะครับแปลว่าระดับ rank ของเจ้าตัวเงาเราเนี่ยมีผลมากๆนั่นเองเนาะเป็นความสำคัญน่าจะเป็นความสำคัญที่สุดในเกมนะอันนี้นับได้เลยนะเพราะว่ามันจะเป็นจริงนะยิ่งเรามี rank เงาเก่งๆเนี่ยยิ่งดีนะครับเอาจริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหา rank double S ด่านหลังๆก่อนก็ได้นะครับเรามาหาด่านแรกๆก่อนก็เก่งเหมือนกันเนาะเพราะว่าอ่ะสมมติว่าถ้าเราต้องการตัว damage ตึงๆสักตัวเนี่ยเราเป็น double S นะครับเลเวลเนี่ยมันจะตันอยู่ที่น่าจะสองสองห้าหรือเปล่านะเออถ้าจำไม่ผิดอ่ะเราลองพิมพ์สองห้าศูนย์ไปปุ๊บนี่เห็นไหม damage มันจะเด้งขึ้นไปแบบก้าวกระโดดเลยนะครับแต่ถ้าเป็น rank S มันก็จะอยู่แค่นิดๆหน่อยๆเนาะอ่ะลองดูนะครับปุ๊บปุ๊บเห็นไหมนี่นะครับจาก สอง บี อ่ะเป็นเมื่อกี้ ยี่สิบ บี หรือเปล่านะครับอ่ะนี่เลยเดี๋ยวเราลองดูเนาะ อ่านี่ นี่เลยนะครับเป็น ยี่สิบเอ็ด บี นะห่างกันแค่ ยี่สิบห้า เลเวลแต่ว่า damage พุ่งไปมากๆเนาะส่วน rank G นี่ก็จะเป็นอะไรที่ โอ พี ที่สุดในเกมเลยนะครับเราก็ส่วนตัวได้มาหนึ่งตัวนั่นเองเนาะเห็นปะนี่ damage มันจะเท่ามากกว่าตัวปกติ สิบ เท่าเลยนะครับในส่วนของ rank G เนาะเก่งกว่า rank S เยอะนะครับเอ่อ rank double S นี่แต่เราลองดูในตัวระดับเอ่อน่าจะ end game แล้วนะครับถ้าไม่นับทรงยีนูเนาะ นี่เลยประมาณนี้เนาะลอง summon ดูปุ๊บนี่เห็นไหม สามจุดสองสี่ทีเลยนะนี่เราจริงๆเรามาดูนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความสำคัญในส่วนของ rank ของตัวเงาเรานั่นเองเนาะนี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคแต่มันจะยาวเกินไปอันนี้ก็น่าจะยาวแล้วเนาะมาดูกันที่ weapon กันบ้างนะครับแหมเราข้าม weapon ไปเฉยเลยโทษทีนะครับนี่ weapon จะเป็นหน้าต่างหน้าต่างแบบนี้นะครับวิธีการซื้อก็ง่ายมาที่ weapon shop ตัวนี้อ่ะเราลืมตัวนี้ไปได้ไงวะเนี่ยโทษทีนะครับในแต่ละเกาะก็จะมีเป็นอาวุธสำหรับเกาะนั้นนะครับในนี้ก็จะมีนี่ตามนี้เลยนะครับอ่ะมีเอ๊ะ มันมีเพิ่มมาหรือเปล่าอ่ะช่างมันเอ้ยไม่ได้เพิ่มสิอ่ะนี่นะครับในแต่ละเกาะก็จะมีอาวุธของมันเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็จะมีอาวุธตามนี้เลยนั่นเองโดยวิธีการหาอาวุธมีสองทางคือการลง dungeon กับ weapon shop ตัวนี้นั่นเองเนาะใน dungeon ก็จะมีเป็นสุ่ม drop weapon ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองเดี๋ยวพาไปดูนะครับอ่ะช่างมันไปก่อนเนาะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะสมมุติว่าเราเริ่มต้นมานะครับใครอยากเล่นแบบเร็วๆนะอันนี้แนะนำ guideline สักนิดนึงก่อนเนาะเล่นแบบเร็วๆง่ายๆเลยนะคือการไล่ค่าเงาไปเรื่อยๆนะครับให้มันมีทั้งหมดครบ full team แล้วเนาะอันนี้ที่พี่ใส่ได้ทั้งหมดหกเออเจ็ดตัวหรือหกตัวอ่ะเจ็ดตัวนะเพราะว่าเรามีเป็นในส่วนของ game pass ตัวนี้นั่นเองนี่ extra equip นะครับแล้วก็ใครที่เป็น content creator จะสามารถรับ game pass ฟรีได้เนาะไปขอเขาได้นะครับแต่ว่าเราต้องทำคลิปแล้วก็มี sub อยู่ประมาณ สามสี่ พันนะครับขั้นต่ำเนาะเอออันนี้เขาก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำคอนเทนต์ให้เราเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับนี่ก็จะเป็นข้อดีของ content creator อ่ะถ้าเราทำประโยชน์ให้เขาเขาก็ให้ประโยชน์เรานั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาวุธเนี่ยจะมีทั้งหมดน่าจะทุกระดับเลยนะครับในอนาคตน่าจะมีความสำคัญมากกว่านี้นะครับณปัจจุบันตอนนี้มันมีตัวละครที่เวอร์นะครับอาวุธเลยไม่สำคัญแต่ถ้าเป็นเริ่มต้นเนี่ยอาวุธสำคัญมากนะครับถ้าเราเริ่มฆ่ามอนจนปลุกมอนได้อ่ะนี่นะครับมันจะมีระดับแต่ละตัวอยู่เนาะในแต่ละเกาะนะครับอันไหนสูงสุดใน เกาะ Leveling นะครับตัวระดับสูงสุดจะอยู่ที่เจ้าออกตัวนี้นะครับในเกาะนี้นะ Leveling City นะครับส่วนถ้าเป็นรวมของเกาะเชจูไปด้วยก็จะเป็น Ant Soldier ตัวนี้นะครับแล้วก็มีเป็นส่วน Ant Queen แล้วก็เบลูนั่นเองส่วนเจ้าเอกิตเนี่ยหาได้จากการลง dungeon เท่านั้นนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเนาะ อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับอ่ะไหนๆก็ต่อมาจากระบบปกติแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแป๊บนึงนะขออนุญาตพูดถึงตัวนี้ก่อนหลังจากที่เราหาตัวละครได้ครบทีมแล้วเราก็แค่ไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับโดยการที่เราดูจากเงาเนาะว่าเอ้ยอันไหนสูงสุดและวิธีการหา rank มอนนะครับ rank มอนโอ้ rank เงาแล้วกันเออเราเรียกเงาแล้วกันนะครับ rank เงาให้สูงๆก็แค่ดูเลือดมอนเลยนะครับยิ่งเลือดมอนเยอะโอกาสในการที่เราจะ summon เนี่ย rank สูงเนี่ยยิ่งเยอะนะครับถามว่ามอนปกติ rank สูงได้ไหมได้นะครับอาหารจาก E เป็น D เป็น B เป็น C อะไรพวกนี้ได้เหมือนกันแต่มันจะมีโอกาสที่น้อยมากๆนะครับน้อยจนอ่ะเหมือนจะไม่มีเลยแต่เห็นเขาบอกว่ามีอยู่นะอ่ะนี่นะครับอันนี้ไปถาม dev มาแล้วน้อง dev ก็ว่ามาอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ยิ่งตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับจะมี rank ขั้นต่ำของมันนะครับอย่างเช่นตัวเล็กเนี่ยจะมี rank ขั้นต่ำอยู่ที่ E เนาะส่วนตัวใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ D นั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับนี่เลย อ่ะโอเคอ่ะไหนๆก็มีอันเกิดพอดีนะครับที่ขี่อ่ะนี่ a wild mouse has appeared นะครับ วิธีการหาก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับที่ขี่เนาะให้เราเอ่อเดินทางออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นล่องเรือหรือว่ายน้ำหรือ dash มาก็ตามแต่เนาะอ่ะนี่นะครับอ่ะให้เราวิ่งมานอกเกาะนะครับมันจะมีเกาะอ่ะ อ่ะนี่เกาะแบบนี้นะครับมันจะมีเกาะแบบนี้อยู่ทุกรอบๆเกาะใหญ่ๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาะบีดเกาะอะไรก็ตามแต่เนาะแล้วมันจะมีที่ขี่ให้เรา summon แถวๆตรงนี้นั่นเองอ่ะนี่ทุกแบบอ่าทุกเกาะมันจะมีเกาะข้างหลังของตัวเองนะครับและที่ขี่เนี่ยจะน่าจะมีอยู่ประมาณ สี่ห้า อย่างนะครับมีหมูมีหมานะครับมีม้าเออหมูหมาม้าเอ้ยแปลกๆว่ะโทษทีนะช่างมันนี่อันนี้เราได้หมามาแล้วนะครับเราเหลือแค่หมูอ่ะน่าจะเหลือแค่หมูนะจากที่ดูนะครับ โอเคอ่ะช่างมันขออนุญาตไม่หาแล้วกันเนาะเออวิธีการหาที่ขี่ก็ง่ายๆคือเราไปกด summon มาเลยนะครับ Arise มันแค่นั้นก็พอเนาะแต่มันจะมีโอกาสไม่ได้เยอะมากนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ ทำใจไว้รอนะครับเออจำได้ว่ามังกรที่พี่ขี่อยู่ตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้นะมันจะมีโอกาสน้อยที่สุดในเกมแล้วนะอ่ะจากที่ดูนะครับเพราะว่าที่ขี่มันความเร็วโคตรเยอะเลยร้อยห้าสิบบินได้ด้วยนะครับช่างมันไปก่อนเนาะ อ่ะอันนี้พอเราพูดถึงที่ขี่แล้วนะครับก็ไปที่ระบบ dungeon เลยแล้วกันนะครับสำหรับระบบ dungeon เนี่ยจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วทุกๆทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยมันจะนับตั้งแต่สามสิบจนถึงเลขตรงนั่นเองเนาะอ่ะก็สมมุติว่าเอามาตอนเที่ยงนะครับมันจะมาอีกทีตอนเที่ยงครึ่งและมาอีกทีตอนบ่ายโมงนั่นเองโดยระยะเวลา dungeon จะอยู่ประมาณสิบห้านาทีนั่นเองนะครับอันนี้ถ้าใครยังไม่เคยลงเนาะเดี๋ยวพาไปดูสักนิดนึง อ่ะก็เดี๋ยวตัดไปก่อนนะครับเพราะมันอยู่นู่นเลยนะครับไอ้การ์ดไอ้ไม่ใช่การ์ดสิเรียกว่า นารูโตะนั่นเองเอ๊ะเดี๋ยวนะเราเซตเกิดไว้ที่เกาะบีมาอ่ะช่างมันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดู dungeon ก่อนเนาะ อ่ะเออก่อนไปนะครับเอ้ยเราไม่ต้องตัดไปเราอธิบายเลยแล้วกันสำหรับระบบ dungeon เนี่ยมันจะมีหลายระดับขึ้นไปเลยนะครับตั้งแต่ระดับอ่า E อ่าตั้งแต่ระดับ E เลยต่ำสุดเลยนะจนถึงระดับ S เลยนั่นเองยิ่งระดับสูงๆยิ่งมีความยากมากขึ้นนะครับแล้วก็ของที่ได้จะเยอะขึ้นด้วยเช่นเดียวกันส่วนใครที่เป็นสายฟรีเราสามารถหา cash ในการหา game pass ฟรีได้นะครับโดยการลง dungeon ไปเรื่อยนั่นเองเนาะอ่ะนี่นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ดูนั่นเองนี่ cash ไอ้ cash ตัวนี้ไอ้ ticket สิอ่ะในนี้เขาเรียกว่า ticket เนาะเอ๊ะตอนแรกเขาเรียกเป็น cash นะนี่เรียกเป็น ticket แล้วอ่ะช่างมันนะครับ โดยส่วนของ ticket นะหาจากการลงดันเท่านั้นนะครับแล้วก็ มีเติมหรือเปล่าไม่น่าจะไม่มีเติมอ๋ออ๋อไม่น่ามีเติมนะครับโอเคไม่มีเติมเนาะอ่ะเราก็แค่เอามาฟาร์มแล้วก็มาซื้อของได้นั่นเองอ่ะนี่อย่างนี้นะครับอย่างการเพิ่มสล็อตเนาะแล้วแค่ลงดันไปเรื่อยแล้วก็ฟาร์มเพิ่มสล็อตมาแบบนี้นี่เองตอนนี้ cap อยู่สองร้อยแล้วนี่เองเนาะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับระดับดันเนี่ยยิ่งสูงยิ่งดีนะครับแล้วก็จะมีโอกาสเป็น ดี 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 ด้วยนะครับเอ้ย ดี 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 คืออะไร ดี ดี นะครับคือ Double Dungeon นั่นเองโดยที่ dungeon นะครับอ่ะมันจะมาเกิดเป็นมิติประตู gate แบบนี้นั่นเองเนาะ gate นั้นจะมีทั้งหมดเอ่อสองอย่างนะครับเป็น red gate แล้วก็เป็น gate ปกติแบบนี้นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันสักหน่อยเนาะแบบนี้นะครับเห็นไหมนี่อันนี้จะเป็น dungeon rank B นะครับในแต่ละ rank ก็จะมีของ drop ไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็น weapon นะครับหรือว่าไอ้เจ้า powder ตัวนี้ไอ้นี่ที่เราบอกว่า powder เนี่ยหาได้จากการลงดันก็คือตัวนี้นี่ส่วน ticket ก็หาได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะนี่เห็นไหมประมาณนี้นะครับอ่ะก็นี่จะเป็นระบบ dungeon เนาะเอ้ยเดี๋ยวนะเราพูดแทบจะหมดแล้วนี่หว่าอ่ะช่างมันนะครับ อ่ะมาในส่วนของการเล่นกันบ้างนะครับหลังจากที่เราผ่านเกาะแรกมาได้แล้วนะครับง่ายๆเลยคือการหาเจ้าตัวออกตัวนี้นะครับเกาะที่สองมันจะเรียงตามนี้เลยเราแค่มาดูหน้า index ก็พอนะครับก็จะมีการ์ดวิลเลจนะครับไอบีรัม island island ตัวนี้เนาะ island หรืออะไรจำไม่ได้แล้วช่างมันนะครับแล้วก็จะเป็นด่าน B ตัวนี้ในด่านสุดท้ายนั่นเอง แต่ละด่านเนี่ยตัว damage ก็จะไม่เท่ากันนะครับอ่ะมันเดี๋ยวบอกให้ดูเนาะเอ้ยเดี๋ยวเปิดให้ดูปุ๊บนี่อันนี้ rank E นะครับ rank E คือ damage สามสิบเจ็ดส่วนมอนเริ่มต้นใน rank ในด่านของตัวเจ้า ด่าน นารูโตะนะครับแหมลืมชื่อซะงั้นจะมี damage มากกว่าตัวเก่งที่สุดในเกาะแรกเสมอนะครับแต่ว่ามันจะไม่เท่ากับหลอดเจ้าตัว raid เกาะเชจูเนาะนี่เลยนะครับ อ่ะนี่ประมาณนี้เนาะอันนี้เผื่อใครงงนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นการเปลี่ยนเกาะเนาะเออ damage ก็ต้องเพิ่มไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เล่นไม่ได้เล่นกันนะครับนี่เลย ส่วนวิธีการ rush ในการเล่นจนจบแบบง่ายๆนะครับก็ง่ายๆเลยคือเราเล่นด่านแรกนะครับให้ได้ออก full team ก่อนเนาะออกแบบนี้นะครับไอออกตัวนี้นี่เลยนะครับออกตัวนี้เนาะปุ๊บนี่แบบนี้ อ่ะให้เราเล่นจนได้ประมาณ rank D ทุกตัวนะครับแล้วก็มาฟาร์มเวลในเกาะนี้นะไม่ว่าจะเป็นการตีอิทาจิหรือโอโรจิมารุนะครับอ่ะส่วนตัวเนี่ยแนะนำให้ตีอิทาจิไปเลยนะครับถ้าเราได้อิทาจิมาที่ตัวเป็นตัวเก่งสุดในเกาะนี้นะครับเราจะสามารถฟาร์มเวลนะครับฟาร์มเวลตัวนี้นะฟาร์มเวลตัวนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดู damage มันนะครับอ่ะว่า damage มันเวอร์ขนาดไหนเนาะสำหรับตั้งแต่แบบถ้านับตั้งแต่แรกนะครับมันจะ rank ประมาณ rank D นะถ้าเราฟาร์มตัวสุดในเกาะนี้เนาะ damage เนี่ยอยู่ที่สองแสนสามหมื่นเอสองแสนสี่หมื่นสามพันนะครับเราสามารถนำตัวนี้ไปลง dungeon rank S ของ Leveling หกสิบ ได้นะครับถามว่ามีมีประโยชน์มีความสำคัญยังไงนะครับตัว rank S ในด่านของ Solo Leveling เนี่ยมันจะมีเป็นตัวนี้นะครับอ่ะก็คือเจ้าออกเนาะต่อให้เป็นโทมัสหรือว่าจะเป็นเจ้าไอ้เจ้าชเวจองอินนะครับอ่ะจำชื่อถูกว่าชเวแล้วกันนะครับ มันจะมี damage ที่เยอะมากๆนะครับเพราะว่า cap level มันจะสูงขึ้นเนาะนี่เลยเห็นไหมมันจะเป็นการไล่ระดับไปนะครับถ้าเราไม่มาทำตรงนี้ก่อนเนี่ยเราจะเล่นยากมากๆนะครับถ้าเราแบบเอ้ยเปลี่ยนเกาะไปเรื่อยไม่ไปลงดันเลยนะครับพยายามลงดันนะครับพยายามลงดันเนาะต่อให้เป็น rank A ก็น่าลงนะครับ rank B rank A เนาะอ่ะเริ่มต้นเราน่าลงอยู่แล้วแต่เกาะที่เราไม่ควรไปลงคือเกาะสองด่านท้ายถ้าเรายังไม่ไหวนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเอ่อ rush เนาะแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนถึงเอ่อเกาะสุดท้ายเลยนะครับจนถึงเกาะบีดเนาะแต่ส่วนตัวเนี่ยได้ทำการลงดันดัน S นะครับจนฟาร์มเวลตันแบบนี้นะครับอันนี้เราได้เผยได้เพนมานะอันนี้ฟุกได้เพนมามันก็เลยเล่นง่ายแบบมากๆเนาะอันนี้พึ่งดวงนะครับพึ่งดวงเช่นเดียวกันเนาะ สมมุติใครที่ end game แล้วนะครับเอ้ยพี่ครับผมตันแล้วพี่ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อให้เราไปลง raid เกาะเชจูนะครับโดย raid เกาะเชจูเนี่ยจะมาทุกๆสี่สิบห้านาทีนะครับอ่ะก็เลขสิบห้าเนาะอ่ะสมมุติว่านับตั้งแต่ตอนเที่ยงนะครับมันก็จะมาเที่ยงสิบห้าเนาะอยู่เวลาอยู่จนถึงเที่ยงครึ่งนะครับมีเวลาสิบห้านาทีในการตีอ่ะหลังจากเที่ยงครึ่งปุ๊บก็รออีกสิบห้านาทีเป็นสี่สิบห้านะครับอ่ะเที่ยงสี่สิบห้าก็จะมาอีกรอบนึงโดย raid เกาะเชจูเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆเกาะ Leveling City เลยนะครับน่าจะอยู่ด้านด้านไหนวะเนี่ยอ่ะด้านนู้นนะครับถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับ อ่ะมันจะเป็น raid เอ่อมันจะเป็นเกาะมดนะครับให้เราไปหากันเนาะ ขอขออนุญาตบินไปก่อนนะมันนานนิดนึงอ่าโทษทีนะครับคลิปนี้น่าจะยาวหน่อยแต่ว่าน่าจะได้ครบกันทุกคนเลยนะครับ ส่วนเรื่องของระดับนะครับระดับตั้งแต่ Double S ไปถ้าใครดวงดีมากพอนะครับเราจะสามารถรับ Double S ใน rank S ปกติได้นั่นนี่อ่าโดยการที่เราไป Auto Arise นั่นเองเนาะหรือว่าเป็นวิธีการทำอันแรกเนาะนี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่ะด้าน leaderboard ของ Leveling City หรือว่าอยู่ระหว่าง เอ่อ Beach กับ Leveling City นะครับนี่เลยนี่จะเป็นเกาะเชจูตัวนี้นั่นเองเนาะโดย raid นะครับจะเกิดทุกๆสิบห้าไอ้สิบ สิบห้าทีได้ไหมเรียกว่าเลขสิบห้าของแต่ละไอ้แต่ละรอบแล้วกันเนาะก็คือสิบห้ากับสี่ห้า อ่ะนี่เป็นเกาะแบบนี้นะครับอ่ะแล้วก็เผื่อใครถามพี่ครับตีมดตรงไหนให้เราบินมาตรงนี้นะครับเราวิ่งมาก็ได้นะแล้วแต่นะครับนี่มาที่ตรงนี้นั่นเองอุโมงค์ตรงนี้เนาะอาจจะสอนเร็วไปนิดนึงขออภัยด้วยแต่ว่ามันมีแค่นี้จริงๆนะครับมันไม่ได้มีอะไรเยอะเนาะเราใช้เวลากับมันนิดนึงแล้วก็ใช้ดวงนะครับเกมนี้ใช้ดวงล้วนๆเลยนะครับเนื่องจากว่าไอ้เจ้าเบลูตัว G ตัวนี้เราได้ตอนที่เรามีเบลูแค่สองตัวเท่านั้นนะครับคือเบลู double ตัวนี้ตอนนั้นยังจำได้ว่าใช้เพนอยู่เลยนะครับเพนกับเจ้าอีคิดนั่นเองเนาะแต่ฟุกโชคดีได้มานะครับ อ่าโดยเจ้า raid ตัวนี้นะครับเราสามารถลงในเซิร์ฟปกติได้ถ้าเรามี damage มากพอเนาะโดยที่ใครอยาก เอ เอฟ เค ในเซิร์ฟปกติเนี่ยจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าจะมีคนมาตีเจ้าเวลุเรื่อยๆอ่ะนี่อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เลยนะครับเป็น trick เลยนะสำหรับคนที่อยาก เอ เอฟ เค หาเบลุนนี่โดย damage นะครับหรือว่า ดี พี เอส ที่จำเป็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ร้อย บี นะครับถ้าเราอยาก เอ เอฟ เค โดยการที่เราได้ในส่วนของการ summon ตลอดนั่นเองเนาะไม่งั้นเราอาจจะไม่มีโอกาสไม่ได้ก็ได้และ part นะครับสำหรับ game pass ที่สำคัญที่สุดนะครับในเกมไม่ใช่ Auto Attack แต่คือ Extra Equip นั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับจะช่วยเพิ่มในส่วนของการใส่ตัวละครเราเพิ่มอีกสามตัวเลยนะครับสามตัวนี้คือโคตรเยอะมากนะครับ damage เราจะเพิ่มแบบเท่าตัวเลยนะอ่านี่เห็นไหมสมมติว่าถ้าใครมีเบลู rank G ทั้งหมดครบตี้เนี่ยเราใส่ได้แค่สี่ตัวนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณเอ่อสิบสองทีเนาะแต่ถ้าเราเพิ่มไปอีกสามตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นเก้าบวกสิบสองไปเลยนั่นเองเนาะเออก็ลองบวกกันนะครับเออจริงมันก็บวกไม่ยากหรอกแค่ให้คิดกันเฉยๆเนาะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของตั้งค่าก็จะใครสำหรับโทรศัพท์กากเนาะก็เปิด low mode ตัวนี้ไปนะครับหรือว่าจะไม่เปิดก็ได้ อ่ะ อ่ะอ่ะ ตายแล้วเปิดปุ๊บปิดไม่ได้อ่ะช่างมันนะครับ <laughs> แล้วก็สามารถปิด Shadow อ่ะปิดพวกนี้อะไรได้หมดเลยนั่นเองเนาะอ่านี่ส่วนใครที่อ่าพี่ครับอ่าพี่ปิด dash ยังไงนะครับเวลา dash แล้วมันพุ่งแบบนี้เห็นไหมมันจะซูมจอแบบนี้เราก็แค่มาตรงนี้นะครับ setting เนาะแล้วก็เอาไอ้ visual effect ตัวนี้ออกเนาะอ่านี่เห็นไหมมันก็จะไม่พุ่งไปแบบนั้นแล้วนั่นเอง แค่นี้ก็จะไม่น่ารำคาญแล้วเนาะแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของ Camera Shake เวลาใช้ skill อะไรพวกนี้เนาะไอ้ Clutter Effect นี่จะเป็นสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบก็ลองปิดไปดูว่าพวกเอฟเฟกต์หินกระจายอะไรพวกนี้อ่ะ Camera Shake ก็คือกล้องสั่นนะครับไอ้ Particle นี่คืออะไรเนี่ยอ่ะลืมแล้วนะครับ เอ่อน่าจะสำหรับคนที่คอมกากหรือเปล่า Fog นี่จะเป็นหมอกนะครับใช่หมอกไหมอันนี้ไม่รู้นะครับช่างมัน Ultimate Effect คือ skill ของเรา Outer Shadow คือเงาของคนอื่นนี่เองอ่ะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะสำหรับ วิธีการลงนะครับเดี๋ยวเราลองลงให้ดูนะว่ามันยากขนาดไหนนะถึงบอกว่าไปลงในเซิร์ฟรวมจะดีกว่านะครับเออเนื่องจากว่าเอาจริงเราไม่ต้องลงให้ดูก็ได้นะเราแค่ให้ดูเลือดมันนะครับในส่วนของเลือดของ ราชินีมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าทีแต่จริงๆแล้วมันจะมีเป็นมดงานนะครับอ่ะเป็นโล royal ant หรือเปล่านะครับให้เราตีรอบๆเนาะไม่งั้นราชินีมดมันจะตีไม่ตายนั่นเองมันจะมีเกาะของมันนั่นเองเนาะเอ๊ะเมื่อไหร่เกิดเนี่ยอ่ะช่างมันนะครับหลังจากที่เราตีราชินีตายมันก็จะมีเป็นเบรุเกิดขึ้นมานะครับ ในส่วนของเลือดราชินีเนี่ยสูงสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าทีนะครับอ่าส่วนเลือดของเบรุเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ Q คิว เอ นะครับอ่ะใช่ป่าวะไม่ใช่ คิว เอ หรือเปล่าจำไม่ได้แล้วนะครับเออช่างมันเนาะ ประมาณนั้นนะครับมันอยู่ที่ระดับเนาะนี่เลยนะครับก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอมันเกิดอันนี้เกิดได้ปะนี่เขาก็จะมีบอกว่าไอ้คุยเนี่ยมันมีโล่นะครับเราจะต้องตีมดพวกนี้ก่อนเนาะ สำหรับมดพวกนี้เนี่ยเราสามารถอะไรนะเพื่อที่ไปหา rank S แล้วก็มานำมาทำเป็นมด double S ได้นั่นเองอันนี้เผื่อใครอยากหาเนาะเออส่วนตัวก็ยังอยากได้อยู่นะครับเพราะว่า เราใช้เป็นในส่วนของโอจิมารุมานานแล้วนะครับ อ่ะอย่างที่บอกไปเนาะไอ้เจ้า Double S เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น rank สูงนะครับหรือตัวหายากๆก็ได้เนาะแค่ rank ที่มันแบบเออที่ไม่ใช่เกรดไม่ใช่ rank สิเรียกว่าตัวระดับ Double S เนี่ยก็เก่งแล้วนะครับเนื่องจากว่าเลเวลมันตันอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้านี่แต่เหมือนมันจะพุ่งก้าวกระโดดไปนั่นเองเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นตัวระดับ Epic เลยนะครับ rank S เนาะแต่ damage อยู่ที่ สิบเอ็ด บี เองเนาะสำหรับเจ้าเพนนั่นเองแต่อันนี้เวลมันเยอะกว่าอ่ะมันก็เลยได้ในส่วนของ damage ที่เยอะกว่านั่นเองประมาณนี้นะครับ
ใครกำลังเป็นปัญหาการ เอ เอฟ เค ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ เอ เอฟ เค ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ
อ่ะหลังจากที่เราฆ่าราชินีมดอย่างที่บอกไปว่ามันจะสุ่มอ่า Arise ได้สามรอบเนาะถ้าเรา damage ถึงนะจำเป็นจะต้อง damage ถึงด้วยเหมือนจะต้องเป็นประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอันนี้เราหามด rank S อยู่ฆ่าไม่ได้สักทีนะครับโอเคนี่เลยนะครับหลังจากที่เราฆ่าราชินีมดก็จะมีเบรุเกิดมาแบบนี้นะครับโดยที่เบรุเนี่ยเลือดอยู่ที่ประมาณสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สาม คิว เอ นั่นเองเนาะอันนี้คือเลือดประมาณเออนี่น่าจะเลือดกลางๆแล้วก็เลือดมอนอยู่ที่ระดับเลเวลของมอนนั่นเองเนาะแล้วก็โอกาส Arise ได้เนี่ยยิ่งเลเวลสูงนะครับมันก็จะมีโอกาสได้ rank G หรือว่า rank ที่หายากที่สุดในเกมมากยิ่งขึ้นนั่นเองประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการหาเงาแล้วก็วิธีการเล่นแทบจะทั้งหมดแล้วนะครับมันไม่มีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วเนาะ เนื่องจากว่าเกมมันมีเท่านี้นะครับณปัจจุบันเกมมันจะมีเท่านี้อยู่เนาะในอนาคตก็น่าจะมีมากกว่านี้นั่นเองอ่ะส่วนเทคนิคอย่างอื่นนะครับใครอยากให้สอนคอมเมนต์ไว้ได้นะครับอยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเผื่อใครสนใจนะครับอ่ะก็จะได้ทำให้ดูนะครับนี่จะเป็นคลิปเดียวที่ลากยาวจนแต่ต้นจนจบเลยนะครับอ่ะสำหรับเราอาจจะข้ามวิธีการหาเงาไปนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันเป็น pattern แบบ circle เดิมๆเลยนะครับคือการที่ หาจากตรงนี้นะครับอ่ะหาออกด่านแรกนะครับมาด่านสองนะครับไปลง dungeon rank S ด่านแรกนะครับแล้วก็กลับมาเล่นด่านพวกนี้ฟาร์มเลเวลไปเรื่อยๆนะครับตีตัวที่เราตีไหวนั่นเองเนาะอ่ะยิ่งตัวที่มีระดับสูงๆนะครับมันจะมีระดับนี่เลยนะครับมี common อ่ะมี epic แล้วก็มี legend นะครับ rare หายไปไหนก็ไม่รู้นะอันนี้งงเหมือนกันนะครับระดับ rare มันหายไปเนาะ อ่ะช่างมันนะครับนี่พอเราได้ในส่วนของระดับที่มันสูงๆแล้วเนี่ย damage มันก็จะสูงขึ้นสูงมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะอ่ายิ่งระดับสูงยิ่งเก่งอ่ะท่องไว้นะครับเห็นไหมนี่ base damage rank E มันจะไม่เท่ากันเนาะแล้วก็ระดับความหายากของมันนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดนะครับหรือว่าการลง dungeon อ่ะ red gate double S อะไรพวกนี้นะอ่ะแล้วก็ red gate นะครับจะมีความสำคัญก็คือเราสามารถสุ่มนะครับมอน double S ได้แบบง่ายขึ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโดย red gate เนี่ยจะเป็น rank S เสมอนะจากที่ดูนะครับอ่ะโอกาสที่เราจะได้ในส่วนของตัว double S เนี่ยก็จะสูงมากกว่า rank S ปกตินั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับโอเค ประมาณนี้กันนะครับส่วนเจ้าเบรุเนี่ยการ summon ของมันนะครับจะสุ่มติดเหมือนกันเนาะอ่ะถ้าใครโชคดีก็จะได้เป็นเบรุ double S แบบนี้มาเลยนะครับมันจะเป็นขั้นต่ำนะครับ rank ขั้นต่ำอยู่ที่ double S ส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ G นั่นเองนะครับและระดับ G เนี่ยจะมีแค่สองตัวในเกมก็คือเจ้าซงจินอูนะครับในด่านของ Double Dungeon กับเบรุนั่นเองอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของ การฟาร์มทั้งหมดในเกมเนาะใครที่สงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับพี่ครับพี่ เอ เอฟ เค ยังไงหายังไงอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนละเอียดอีกทีนึงอันนี้ก็เป็นตั้งแต่เรียกว่า noob to pro แล้วกันนะครับตั้งแต่ต้นจนจบในคลิปเดียวนั่นเองอ่าแล้วก็เรื่องที่ควรรู้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้นะขอชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับถ้าข้อมูลข่าวตกบกพร่องตรงไหนไปคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ขออภัยไว้ด้วยเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ